ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว IRC ทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งเราก็มาเปิดตัวที่เดิมอีกแล้วเดี๋ยวก็มาถ่ายรูปเฉย เราก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปทำงานแหละ วันนี้วันศพออก ก็เลยต้องไปเช้าหน่อย 6:30ก็ไม่เช้าแล้วนะ ไปดีกว่า แสงกำลังสวยเลย แต่เราไม่มีกล้องใหญ่ ถ้าเรามีกล้องใหญ่นะ โอ้โห สวยเลยอ่ะ แสงกำลังดีเลย ตอนนี้ผมก็ใส่หมวกใหม่อยู่นะ ผมไม่รู้ว่าเสียงลมมันจะเข้าเยอะหรือน้อยไปก็ ขออภัยด้วยนะถ้ามันเข้าเยอะไป หมวกมันเก็บลมไม่ค่อยดีเหมือนโยเอ็กเท่าไหร่อ่ะ ผมมั่นใจนะว่าโยเอ็กมันเก็บลมดี แต่มันก็ไม่ดีเท่าพวกอันนี้หรอก มันโยเอ็กมันก็หมวกก๊อปอ่ะเนาะ แต่ว่าเรื่องลมนี่มันเก็บดีมากเลยนะ เสียงลมเสียงอะไรนี่ไม่มีเลย ผมว่านวมมันน่าจะให้มันแน่นนะอันนี้มัน แล้วนี่ขนาดมันไซส์ M แล้วเนี่ย มันยังไม่คับหัวผมเลยอ่ะ นวมมันแฟบแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยหาซื้อใหม่ รอไปก่อน มันใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อน ไปทำงานดีกว่า รับตังค์มาทำงาน ผมจะไล่น็อตไอ้นี่แล้ว จะไล่น็อตเลทแล้ว จะไม่แต่งอย่างอื่นแล้ว เออจะแวะดูลมยางเขาหน่อย ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูแล้วว่าลมยางมันเหลือเท่าไหร่ละ เนี่ยตรงนี้มันไม่ควรจอดกันนะรถมันออกมามันนี่กันนะเนี่ย มันออกมามันก็ต้องเบียดเลนสองไม่งั้นแม่งก็เบียดมอไซค์อีกมันไม่ควรจอดเลย แม่งโตๆได้คิดกันไม่ได้ว่าผู้ใหญ่โง่ไอ้เนี่ย ขาวแดงแม่งก็ยังจะจอดแป๊บเดียวมันก็ไม่ควรจอดเว้ย ไม่งั้นรถมันออกมามันก็ต้องเบียดเลนสองอ่ะเลนสองเป็นรถที่มาเร็วอยู่แล้วด้วย เฮียนี่ก็จะเลี้ยวก็ไม่เข้าเลนนู้นอีกไอ้สัตว์โอ้ ขับรถโง่ไอ้เหี้ย เฮ้ยรถอะไรวะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ วันนี้วันอาทิตย์ก็น่าจะไม่มีสาวส่องหรอกมั้ง ไปดีไหมก็จะ7 โมงละ เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันนะ <laughs> เด้อไอ้เหี้ยหมายังข้ามทางม้าลายมึงคิดเอาไอ้สัตว์โอ้ หมายังข้ามทางม้าลายโอ้โหยอดจริงเลย อย่าเฮ้ยสาวพยาบาล อย่าเฮ้ย ไฟเลี้ยวไม่เปิดไอ้สัตว์ แม่ง อะไรวะเนี่ยวันนี้มันวันหยุดนะเว้ยจะมาเจอพวกขับรถส้นตีนอย่างนี้ไม่ได้นะ เออน้ำมันเครื่องกี่โลแล้ววะ600โอ้ชิวๆผมไม่ค่อยได้ไปไหนไกลแล้วช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไม่มีตังค์ <laughs> นั่นมันเพื่อนผมนี่หว่าแต่มันจำผมไม่ได้หรอก มันทำงานอยู่เลียบด่วนนะคนนี้ <laughs> ผมไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่แต่ผมสนิทกับเพื่อนมันอยู่ ผมสนิทกับเพื่อนมันอีกคนนึงผมไม่ได้สนิทกับมันนะ มันน่าจะจำผมไม่ได้หรอก <laughs> ว้าวชอบจริงเลยในอุโมงค์เนี่ย เสียงโคตรเพราะเลย เอาเลยผมเลี้ยวตาม สวย สวยพี่สวย สุดเกินบางทีอ่ะ โอ้โห โอ้โห ทุกคนดูตูดนั่นสิ ทุกคนเห็นตูดนั่นไหมเฮ้ย <laughs> โคตรบ้ากามเลยอ่ะโอ้โอ้ โอ้ย เอ้า ไอเวน ผมก็ลืมไปว่าตอนเช้าประตูปิด เหมือนเขามีปัญหากันนะสองฝั่งทางวัดกับทางทออ่ะแม่ง ตอนเช้านี่ปิดแบบปิดทุกวันอ่ะ ไม่รู้ปิดทำหาอะไรคนรถเดือดร้อนกันหมดนะเมื่อกี้ก็เห็นมี รถตู้คันหนึ่งแล้วไปไม่ได้ อ้าวซื้อหวยก็ด้วยนะจ๊ะทุกคน หาเลขเด็ดเอาไว้ในใจ ตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะเลขเด็ด เนี่ยคันนี้ไปไม่ได้เนี่ย ก็ต้องไปฝั่งทอไง ลำบากเพราะว่าประตูมันปิด ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าก็น่าจะเป็นไป meeting นะมั้ง ก็ไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ